อ่ะโอเค บริษัท NSP เนี่ยนะ ที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยเขาทำหน้าที่ผลิตอะไหล่อุปกรณ์ต่างๆ เช่นปรินเตอร์ซึ่งอะไหล่ที่ว่ามันก็คือ spare part นะพูดง่ายผลิต spare part ที่เป็นโลหะ เป็นแท่งเหล็ก เป็นเฟือง เป็นอะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยเขามีหน้าที่ผลิตก็อาจจะไปใส่ปรินเตอร์ใส่เครื่องจักรอะไรของเขาอีกเยอะแยะแหละนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมหนึ่ง NSP เนี่ยเขาก็อยู่ในฐานะของซัพพลายเออร์ของลูกค้าของเขาถูกไหมเพราะเขาเป็นคนผลิตนะผลิต เพราะฉะนั้นไอตัวปัจจัยการผลิตของเขาเนี่ยมันก็จะมีวัตถุดิบซึ่งเป็น material นะที่ใช้ในการผลิตก็จะเป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียมเป็นอะไรก็แล้วแต่ละนะแล้วก็มี machine เป็นเครื่องมือเป็นเครื่องกลึงรู้จักเครื่องกลึงไหมแล้วเขาเอาเหล็กมาเป็นแท่งๆกลึงอยากให้เป็นรูปเฟืองไปแล้วก็ไปกลึง เครื่องเป็นสว่านเป็นเครื่องเจาะเครื่องเจียเครื่องขัดอะไรก็แล้วแต่ละ อันนั้นคือเครื่องมือของเขาซึ่งในเครื่องมือของเขาเนี่ยเขาจะใช้คำว่า machine นะเวลาเขาเรียกอะใช้คำว่า machine แล้วก็ไอตัว machine เขาเนี่ยมันก็มีเสียมีอะไรอะเขาก็ต้องซื้อ spare part มาซ่อม <laughs> เพราะนั้นเขาจะมีคำว่า spare part ด้วย เออนะอันสุดท้ายคือคนใช่ไหมอันนี้คือ NSP ส่วนทางฝั่งต้นทางเนี่ยเขาใช้อะไร เขาก็ต้องมีซัพพลายเออร์ของเขาที่จะส่งหนึ่งก็คือซัพพลายเออร์ของวัตถุดิบ ใช่ไหมคือซัพพลายเออร์ที่ขายวัตถุดิบให้เขา เขาก็จะเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่ดูแลเรื่องวัตถุดิบ แล้วก็มีซัพพลายเออร์กลุ่มหนึ่งที่ขาย spare part ให้เขาใช่ไหมคือเป็นซัพพลายเออร์เหมือนกันนะ แต่ขายวัตถุดิบ ก็เขาก็จะเป็นเหมือนกับกลุ่มหนึ่งอะเต้อะอีกกลุ่มหนึ่งอะที่เป็น คือพูดง่ายๆว่า เวลาเขาซื้อของเวลาเขาจัดการเขาจะแยกแผนกถูกไหมแผนกที่ดูแลเรื่องวัตถุดิบ แผนกที่ดูแลเรื่องเครื่องจักรเรื่อง spare part เพราะฉะนั้นซัพพลายเออร์ที่ขายวัตถุดิบก็จะเป็นซัพพลายเออร์กลุ่มหนึ่งซัพพลายเออร์ที่ขายพวก spare part ขายพวกเครื่องจักรก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็มี service ก็เป็นมี vendor ซึ่งบางทีก็เวลาคนเรียกก็จะเรียกซัพพลายเออร์บ้างก็ไม่ผิดอะแต่ว่าจริงๆก็ไม่ถูกสักทีเดียว ก็จะมี vendor ที่ทำหน้าที่ service ให้เขา service ให้เขานี่เป็นยังไง คือบางอย่าง เช่นการชุบเหล็กให้มันแข็งเขาเรียกว่าชุบแข็งเนาะไม่รู้เราเคยเรียนมาหรือเปล่าบางทีเหล็กมันอาจจะแข็งไม่พอก็อาจจะไปชุบหรือไปเคลือบนี่กันข้างในเป็นเหล็กแล้วไปเคลือบข้างนอกให้เป็นเงาเงาชุบโครเมียมอะไรเงี้ยสมมตินะชุบโครเมียมเงี้ยเขาอาจจะไปให้ vendor เขาอีกเจ้าหนึ่งเป็นคนทำให้ เพราะฉะนั้นเขาก็มี vendor หรือบางทีเขาก็เรียกซัพพลายเออร์เหมือนกัน แต่จริงๆก็คือ vendor แหละ ที่รับบริการเอาชิ้นงานของเขาที่ระหว่างเขาทำเนี่ย เอาไปชุบโครเมียมแล้วเอามาส่งกลับให้เขาเพราะฉะนั้นเขาก็มีการใช้บริการกันนะโอเค แล้วก็สุดท้ายคือปลายทางปลายทางของเขาก็คืออ่ะเราก็ส่งให้ customer ส่งให้ลูกค้าเขาอ่ะลูกค้าเขาอาจจะเป็นอะไร Epson ทำปรินเตอร์ถูกไหมเป็นโตโยต้าทำรถอะไรเงี้ยมีหมดนะอันนี้คือ NSP นะเพราะฉะนั้นในมุมหนึ่ง NSP เนี่ยเขาก็เป็นซัพพลายเออร์ของ Epson อะไรเงี้ยนะมันก็จะเป็น supply chain ต่อกันไปอย่างเงี้ยอันนี้คือ NSP พอรู้จัก business เขาแล้วนะว่าเขาทำอะไรยังไง
ครับ
อืม